ข้าวแกงได้แล้วจ้า
หอมน่ากิน
หนู พี่เห็นหนูยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว สนใจมากินข้าวแกงสักจานไหมจ๊ะ
พอดีว่าหนูไม่กินเนื้อสัตว์อะค่ะ ขอเป็นข้าวกับน้ำแกงก็แล้วกันนะคะ
ได้สิ มา เข้ามานั่งก่อน ข้าวแกงมาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
พี่คะ ตอนนี้ที่ร้านพี่รับสมัครพนักงานไหมคะ
ไม่รับ แค่ร้านเนี่ยมีฉันคนเดียวก็พอแล้ว
รับสิ ฉันให้เดือนละ15,000วันนี้ก็เริ่มงานได้เลย
ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูรีบเก็บจานเลยนะคะ
พี่นุ่น ผมก็ไม่อยากยุ่งเรื่องของพี่หรอกนะ ที่พี่จ้างผู้หญิงคนเนี้ยเพราะพี่สงสารเขาใช่ไหม ยังให้เงินเดือนตั้ง15,000เราขายข้าวแกงนะพี่ เดือนนึงกำไรไม่กี่บาทเอง
เอาน่า ก็ถือว่าจะได้เขาเนี่ยมาช่วยเบาแรงแกไง เก็บอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้อ่ะหนูกลับบ้านได้เลยนะ
พี่คะ เดี๋ยวหนูอยู่ล็อกประตูเองค่ะ
อะไรนะ เธอจะอยู่ล็อกประตูร้านทำไม มาทำงานวันแรกเนี่ย ก็จะเอากุญแจร้านไปแล้ว พอพวกฉันสองคนกลับเนี่ย เธอก็จะแอบมาขโมยของในร้านใช่ไหมล่ะฮะ รีบเก็บของ แล้วก็รีบกลับไปได้แล้ว ไปสิ ยืนบื้ออยู่ได้
แล้วคืนนี้เธอจะนอนที่ไหน
เออ คือ
มานอนที่บ้านพี่ก่อนนะ
พี่นุ่น
ไม่เป็นไรหรอกนะ กลับบ้านด้วยกันนะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่นั่งพักก่อนนะ พี่ พี่กลับไปพักก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูเนี่ยอยู่ทำความสะอาดร้านเอง
งั้นหนูก็กลับพร้อมกันเลยสิ
เดี๋ยวหนูกลับทีหลังนะคะ เพื่อมีลูกค้ามาเราจะได้มีลูกค้าเพิ่ม
ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ มาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกัน นี่วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยเนาะ
ใช่จ้ะพี่
เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะ
มาถ้าไม่เหนื่อยเนี่ยก็ช่วยพี่ทุกวันเลยโอเคไหม
โอเคค่ะ
อย่าเพิ่งกิน รอน้องก่อนน้องยังไม่กลับมาเลย
หนูกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ ไปนั่งก่อน มานั่งกินข้าวด้วยกัน
หอมมากเลยอ่ะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยพี่
ฮัลโหล
อืมอร่อยมากเลยอะ
เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกนะ
อ้าวจะไปไหนล่ะไม่อยู่กินข้าวก่อนเหรอ
พี่ไม่ต้องมายุ่งหรอกผมหากินเองได้กินกับมันไปเถอะน้องใหม่พี่นี่
ไม่เป็นไรนะโฟนมันไม่กินอ่ะเรากินกันสองคนก็ได้
คิดมาหรือยังเรื่องลงทุนอ่ะนี่ว่าฉันได้กันเยอะแล้วนะ
มันจะได้กำไรจริงๆใช่ไหม ฉันกลัวว่ะ
กลัวอะไรได้แน่นอน อย่างน้อยอ่ะก็10 เท่าของเงินที่ลงทุนเลยนะเชื่อฉันสิ ปะปะปะ
หลีกไปหลีกไปไม่ได้ยินได้ไงฮะ
อย่าเข้ามายุ่งกับบ้านฉันนะ ออกไป
อย่าครับ
เฮ้ยไปหยุดนะ ถ้าคุณแตะของในบ้านรวมถึงสองคนนี้ด้วย ฉันจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจงั้นเหรอ อย่างนั้นก็ดีเลย ฉันจะได้แจ้งความว่าพวกแกติดค่าเช่าฉัน
แล้วเงินที่ได้จากการขายข้าวล่ะคะ
นี่วิกกี้แกเป็นคนเอาไปใช่ไหม ฉันคิดแล้วไม่มีผิดว่าสักวันแกต้องขโมยของในบ้านฉันน่ะ พี่สาวฉันน่ะให้ทั้งข้าวกิน ให้ทั้งที่ซุกหัวนอนทำไมแกกลับทำแบบนี้ฮะ
ฉันไม่เกี่ยวนะ ฉันไม่ได้เอาไปอ่ะ เชื่อฉันเถอะ
ถ้าแกไม่เอาไปแล้วใครจะเอาไป ฉันงั้นเหรอ นั่นน่ะมันเงินพี่สาวฉันฉันจะขโมยไปทำไม
พี่ก็รู้ว่าหนูเป็นคนยังไงอ่ะ พี่เชื่อหนูนะ หนูไม่ได้เอาไป
พี่นุ่น พี่จะเลือกเชื่อไอ้เด็กที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า หรือว่าพี่จะเลือกเชื่อน้องชายแท้ๆของพี่ล่ะ
ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูแกมา ให้ข้าวให้น้ำแกกิน แต่แกกลับมาทำกับฉันแบบนี้เหรอ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไป
คนต่อไป เจออะไรเอามาให้หมด เอาอย่าพี่
ออกไปนะเว้ย
โอ้ย
ออกไป
คุณวิกกี้คะ มีคนอยากพบคุณวิกกี้ ตอนนี้เขารออยู่ที่หน้าออฟฟิศค่ะ
ไม่เจอกันตั้งหลายปี กลับมาหาฉันตอนนี้เนี่ยนะ บอกเขาไปว่าฉันไม่ว่าง
ได้ค่ะ
วิกกี้ ในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว พี่นุ่นเขาไม่อยู่กับเราแล้วนะ พี่นุ่นเสียแล้ว ตอนที่พี่ฉันไล่เธอออกไปอ่ะ เพราะว่าไอ้เฟิร์สมันอยากได้ตัวเธออ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เงินแกหายไปงั้นเหรอ
คุณเฟิร์สคะ เงินที่ฉันเตรียมไว้ให้คุณอ่ะ มันหายไปหมดเลยอะค่ะ ฉันขอเวลาอีก2 วันนะคะ
ได้สิ แต่เธอต้องเอาตัวเด็กผู้หญิงในร้านมาให้ฉัน ฉันจะพิจารณาเรื่องเงินที่ติดไว้ก็แล้วกัน
ไม่ ฉันจะหาเงินมาคืนแกเอง ฉันจะไม่มีวันยกวิกกี้ให้กับไอ้คนสารเลวอย่างแกเด็ดขาด
ฉันก็ต้องเอามาให้ได้ แกอย่างโง่ไปหน่อยเลย อะไรที่ฉันอยากได้เนี่ย ฉันก็ต้องเอามาให้ได้ จัดการค้นของมีค่าทุกอย่างให้หมด ไป เฮ้ย
หยุดนะ
พี่
ออกไป ออกไป
เงินนั่นน่ะ ฉันไม่ควรเอาไปเอง ฉันแอบเอาไปลงทุนกับเพื่อนน่ะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมา มันก็ไม่ตามที่หวัง ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้อ่ะ ตอนที่เธอออกจากบ้านไป ฉันกับพี่นุ่นน่ะ พยายามตามหาตัวเธอมาตลอดเลย
ฉันขอโทษด้วยนะคะ คุณวิกกี้ไม่สะดวกพบคุณตอนนี้ค่ะ
วิกกี้
อย่าเลยโฟน วิกกี้เขาคงไม่อยากเจอเราหรอก อย่าไปรบกวนเขาเลย
แต่ว่า พี่นุ่นไม่อยากเจอเขาเป็นครั้งสุดท้ายเหรอ
แค่พี่ได้เห็นเขาสบายดี มีข้าวกินทุกมื้อ มีบ้านอยู่ พี่ก็พอใจแล้วแหละ
พี่นุ่น พี่นุ่นเป็นไรพี่ พี่นุ่น นี่คือสิ่ง ที่พี่ฉันอยากมอบให้เธอ